แปดโมงเช้าครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่หน้าอำเภอบ้านโพ ข้างหลังนี้ แม่น้ำบางปะกง วันนี้เราจะพาทุกคนมา ตกกุ้งแม่น้ำ และนี่คือเรือยอชต์ของเรานะครับวันนี้ สายของเรานะครับ แต่เปรี้ยวนะครับ
ครับ
เปรี้ยวนี้ไม่ได้แค่ชื่อนะครับผม กลิ่นตัวด้วยครับผม แรงอยู่
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยพี่
วันนี้นี่สักกี่ตันดีครับ
นับเป็นตัวได้ไหมพี่ นับเป็นตันคงไม่ไหว
<laughs> สวยงามจริงๆครับ เราจะมาหลบแดดกันอยู่ตรงนี้
หลบแดด
นี่แหละครับ ข้างบนนี่คืออะไรครับพี่เปรี้ยว
เป็นโรงสีครับ
โลงหีนะครับผม
ลงสี
เปรี้ยวครับ
ครับ
อุปกรณ์ในการตกใช้อะไรครับ
ขอตกกุ้งโดยตรงเลยครับตะกั่วสิบกรัมกับห้ากรัม
อ๋อ หน้าตาเป็นไงแต่ขอตกตกกุ้ง
นี่เลย
นี่แล้วเราใช้กุ้งหมอยใช่ไหมครับผม
กุ้งฝอยครับ
สังเกตดูจากหัวเบ็ด
อ่า
ถ้าหัวเบ็ดมันดุกดิกปั๊บ
อ่า ค่อยๆยกขึ้นพอมันตึงมือก็ใช้ข้อมือหน่อยหนึ่งกระดกให้มันเกี่ยวเข้ามุมปากเข้าปาก
อ่ามีหลัก ให้เกี่ยวเข้าดากใช่ไหมครับ
ใช่ เข้าปากครับ
โอเคเอาละนี่พี่ชาติลงก่อนพี่ชาตินี่เป็นมือขวางพี่ ตัวแรกของเรา
มึงหนวด
อ้าวเอ้ยโอ้หลุดพอดี
ได้แล้ว
กล้ามด้วย
ตัวแรกของเรานะครับเย้ ว้าวไหนโชว์ผลงานหน่อย ตัวนี้กุ้งอะไร
กุ้งนางครับ ตัวมันจะเล็ก
แล้วเนื้อใช้ได้ไหม
โอ้สุดยอด
อันนี้อร่อยสุดเหรอ
กินกุ้งแบบเนี้ยจะดีกว่าตอนเนื้อมันจะแน่น
ไหนดูใกล้ๆหน่อยสิ โอเคไม่น่าเชื่อ
ไข่ด้วย
สิ่งที่ไม่น่าคิดก็เกิดขึ้น
ว่าน้องพลอยจะได้
พลอยตกกุ้งเลยกับเขาขอดูขอดูไข่หน่อย
เอ้ย พลอยไม่มี
เฮ้ยพูดถึงกุ้ง
เอาเหรอ
ไข่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาย่าง แดกกัน วันนี้พี่สุชาติของเรามาแรงนะครับ ตัวที่สองพี่ชาติโอ้ยดีด นะดีดหน่อยสักดีดดีดบางปะกงมีปลากระเป้าด้วยเว้ย
นั่นเป็นโจ้อะ
น่ารักนี่มันเป็นปลากระเป้าน้ำจืดหรือน้ำน้ำเค็มอ่ะ
จืดครับ
จืด
เหรอ
พี่เอาไปเลี้ยงได้ป่ะอันเนี้ย
โอ้น่ารักเว้ย สวะเนี่ยอันตรายเพราะว่าบางทีจะมีงูซ่อนอยู่ในสวะ อันนี้ถือว่าเป็นสวะก้อนที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำ
<laughs> ไม่ อันนี้ไม่ได้อยู่ในแม่น้ำ อันนี้อยู่ในสังคม
ขยะสังคม
<laughs> สวะสังคม เอ้ยมันสวยนะ
ดำเหรอ
กุ้งมันจะอยู่ตามเสา
ดำอยู่ในกล่อง
หลังจากที่ห่างหายไปนาน เอาละครับนี่คือตัวเมียใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะดูยังไง
กาม
มันมีนม
กล้ามมันจะเล็กใช่ไหม
แล้วก็ดูใต้ท้องใต้ท้องมันจะออกโค้งๆหน่อย
ใต้ท้องเหรอ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ด้วย โอ
โอ้
้ โอ้โอ้
โอ้ยเลย
หนีบกู โอ้ย โอ
จะหนีบ้ขา
มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยเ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 อ้ย
อยากให้โดนหนีบอ่ะ
เฮ้ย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 โอ้เฮ้ยโอ้โห ยังไงวะยังไงวะ
อะไรพี่จำได้เลย
ปั๊บ
อ่า โอ้ตัวเบลอเลย มาแล้วนะครับกุ้งกล้ามกรามอีกหนึ่งตัวตัวเบลอเลยยิ้ว เดี๋ยวเราจะย่างกุ้งนะครับ
เราจะไปพม่าแล้วครับ
ย่างกุ้งครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะย่างกุ้งเราก็จะน็อกกุ้งก่อนนะครับ
ใส่ในน้ำแข็ง
เรียบร้อยครับ ไม่เกินสิบวินาที โอ้โห
และนี่คือ
นี่คือบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
บ้ากะ
โอ้โหว้าบฟ้าบ นี่ดูนี่ สดกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับ
เขาอยู่หน้าวัดอะ
โอ้ โอ้ โอ้โหดูมันดูมันดูมัน โอ้ย
ทำไมอะมันทำอะไรดูมันเหรอ
โอ้ มันกุ้งมันกุ้งมันกุ้ง นี่ เยิ้ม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 
ต้องคนนี้ไง หูมันดีมากเลยอะ คนไม่ตกคนไม่ได้ตกทำไมได้กินน่ะ
สดมาก ใช้ดูเนื้อก่อน
อ่ะ
เนื้ออร่อยมาก นี่นี่นี่
โอ้ย
น้องบอกน้องบอก
เอาเอาสาวท้องแก่พาขึ้นมาย่างยัง จะกินตัวนั้น
อร่อยมากอร่อยมากเป็นอืมลองกินดู
ย่างคนคนนั้น
คนรอ
เป็นไง
อืมไม่ถ่ายรูปตอนกิน
อืม
ใช้ได้ไหมพี่
มันก็จะเป็นฟินๆหน่อย
เนื้อหวานเจี๊ยบเลย
กินไข่ไปหมดแล้ว
กินไหนไปหมดเนี่ย
อืม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ตกได้ไหม
ตกมาทั้งวันอันนี้คือก้ามกรามจริงแล้วสมัยนี้เนี่ยไปอยุธยานะบางตัว ตัวประมาณ หกเจ็ดขีดขายกันอยู่ตัวละพันห้าถึงพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ แพงมากโอ้ย นี่นี่นี่ โอ้โห ขออนุญาตใส่ก่อนเลย
ในฐานะที่ตอนนี้เราเปิดเตาแล้ว ต่อไปนี้ถ้ามีตัวอะไรขึ้นมาปุ๊บ เราจะไม่เก็บในกระชังเรา
เป็น
ลงเตาเลย
ย่างอย่างเดียว ฮัปเปอร์
รอบวันนี้นะคะ เพราะว่า
ช่วงเย็นแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะเริ่มตกดิน ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็น วันนี้เอาแค่นี้ก็พอ ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าสนุกดี แล้วก็ไม่ได้อยากได้เยอะด้วยแหละ อยากจะได้ประมาณที่เท่าที่กินได้ ย่างกันอร่อยมาก สดมาก เดี๋ยวขอตัว แจวเรือกลับก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ใครอยากจะให้พาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ด้วยกันละกันเนาะ โอเค take care bye bye ครับ